สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีรพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ ทักทาย ไปยัง เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะครับ เอฟ ซี ทางกรุงพนมเปญนะครับ ประเทศกัมพูชา นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม วีรพลการช่างออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ผู้ดำเนินรายการนะครับ ส่วนวันนี้ นะครับ อยู่กับ Honda Click i นะครับ Click i ตัวเก่านะครับ Click i มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ เขาเรียกว่า รุ่น สวิตช์ ไฟต่ำไฟสูงใหญ่กับสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงเล็กนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟต่ำไฟสูงเล็ก ก็จะเป็น Click i ตัวแรกนะครับ Click i ตัวแรกเนี่ย สติกเกอร์มันจะมีลายขีดขีดขีดอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ เอามาทำอะไรนะครับ ก็ ลูกค้าบอกสายพานขาดนะครับ ให้เปลี่ยนแต่สายพาน ผมก็เลยบอกว่า ยังไม่รู้ว่าอะไรมันเสียนะครับ พี่อย่าเพิ่งตั้งราคาให้ผมเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้ผมรื้อดูก่อนนะครับ ถูกแพงเรารื้อดูก่อนแล้วค่อยคุยกันนะครับ จะซ่อมจะเปลี่ยนก็ว่ากันไปนะครับ ก็เลยบอกว่าให้ผมรื้อดูก่อนนะครับ แต่กุญแจไม่เอาไว้ให้ เดี๋ยวผมจะรื้อชุดข้างออกมาให้ดูก่อนว่า อะไรมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับขากล้องก่อน ใช้ตัวทีเบอร์แปดนะครับ น็อตไล่เรียงตามนี้เลยนะครับ ดูซิว่า รถ Honda Click i สายพานขาดในแต่ละครั้งเนี่ย มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนเฉพาะสายพานอย่างเดียว หรือว่ามีอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆด้วยนะครับ กิ๊บล็อกชามสไลด์เราต้องเปลี่ยนไหม เม็ด เราต้องเปลี่ยนไหมนะครับ ซีลข้างข้อนะครับ ชุดจระบีล้อปรับสายพานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องถอดดูก่อนนะครับ อย่าพึ่งว่า ให้เปลี่ยนสายพานอย่างเดียว แล้วก็ประเมินราคาซ่อมให้ช่างเขาเลยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเราไปบีบให้ช่างเขา นะครับ แล้วก็เราจะตั้ง ค่าซ่อมให้เขาเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้รู้เลยว่าอะไรรถ รถเรามีอะไรเสียบ้าง รถที่มันผ่านการใช้งานนานมานานๆเนี่ย การใช้งานมานานเนี่ย โดยที่ว่าขาดการดูแลบำรุงรักษาเนี่ย ส่วนมากมันไม่ได้เปลี่ยนสายพานอย่างเดียวหรอกครับ อุปกรณ์อย่างอื่นมันจะพังตามด้วยครับ ผมไม่ใช่ว่าผมอยากจะบังคับให้ลูกค้าเปลี่ยนทุกรายการนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันไปพังไปเสีย กลางค่ำกลางคืนมาแล้วคุณจะเดือดร้อนนะครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย ใช้ค้อนพลาสติกเคาะก็ได้นะครับ ดูเศษฝุ่นเศษทรายหลุดออกนะครับ เดี๋ยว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  ใส่มันกลับเข้าไปก่อน ถอดไอ้พลาสติกตัวนี้ออกอีกสองตัว ขาดจริงครับขาดชัดเจนนะครับ เนี่ย ต้องล้างทำความสะอาดให้อีกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าถ้าลูกค้ารีบก็ใช้แค่ลมเป่า เป่าฝุ่นให้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าไม่รีบก็ล้างให้เต็มที่ครับ ขาดเป็นผงธุลีนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบหกกิโลนะครับไม่รู้ว่าสายไมล์ขาดหรือยังนะครับหรือว่าเคยเปลี่ยนมาแล้วหรือยังนะครับชุดสายพานนะครับ เดี๋ยวเอาบล็อกลงก่อนครับ เวลาถอดนะครับน้องๆนะครับช่างมือใหม่นะครับ มันจะมีบูทแท้งอยู่เนี่ยสองตัวนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ รถสายพานนะครับบางรุ่นก็มีตัวเดียว อย่างพวก เอ็น แม็ก Airlock นะครับน่าจะมีตัวเดียวนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าตัวเนี้ยถ้าไม่มีบล็อกลมก็ใช้เป็นตัวจับคลัตช์มาล็อกนี่ก็ ไอออกได้เลยก็ใช้เป็น บล็อกลม เอ้ยลูกบล็อกเบอร์สิบเก้าครับ น่าจะหลายปอนด์พอสมควรอยู่นะ นะครับ นะครับผมพูด เวลาผมทำรถออโต้ทำชุดข้างเมื่อไหร่นะครับผมแนะนำ ผมบอกผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ให้เราอ่ะ เนี่ย ถอดชุดข้างนะครับออกมาเป่าฝุ่นบ้างนะครับถ้าไม่เปลี่ยนอะไรก็ให้ช่างเขาถอดออกมาเป่าฝุ่นให้นะครับเนี่ยคุณดู นะครับ เนี่ยผมยังขูดออกไม่หมดนะ เห็นไหมนะครับ เอาไปให้ช่างเขาเช็คเขาเป่าฝุ่นให้ก็ได้ครับ ค่าเป่าฝุ่นทีนึงก็คงน่าจะอยู่เต็มที่ก็ประมาณร้อยนี่แหละ ถอดเช็คถอดดูนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า บุคลากรแต่ละคนเขาจะคิดกันยังไงนะครับ เห็นไหม นี่ครับขาด บี้เลยครับเดี๋ยวผมต้องเอา ตัวนี้ออกก่อนนะครับมันถึงจะ เอาสายพานที่มันขาดคาอยู่ข้างในออกได้หมดนะครับ ก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ สี่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สามสิบเก้านะครับ น่าจะเป็นสามสิบเก้าแหละ ครับ ทีนี้เราก็เอาเจ้าฝาครอบเฟืองสไลด์ออก นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ ของแท้ ซื้อศูนย์ Honda นะครับ ถ้าซื้อในศูนย์ Honda ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ ถ้าซื้อร้านข้างนอกนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทได้มั้งนะครับได้มั้งนะครับคำว่ามั้งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าราคาแท้จริงเขาคือเท่าไหร่ ซื้อเมื่อปีสองปีที่แล้วเก้าร้อยแปดสิบนะครับ หลายคนบอกว่ามันแพงเกินถ้าคุณว่ามันแพงเกินนะครับคุณก็ซื้อของเทียมตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมาใส่ นะครับ ส่วน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะถอด ชุดชามเม็ดนะครับแล้วก็ ชามใบพัดลมนะครับออกมาดูให้ลูกค้าว่า เม็ดเป็นยังไงบ้างนะครับ กิ๊บล็อกชามสไลด์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ใช้เป็นบล็อกลม กับลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับยิงออก ครับรุ่นนี้อ่อนแอนะครับ อย่าไปใช้สกัดเป็นเด็ดขาดนะครับ ไอ้รุ่นนี้มันดันไม่มีตัวที่จะใส่ตัวจับคลัตช์ด้วยนะครับ ต้องเป็นบล็อกลมอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเห็นคราบสนิมอยู่ตรงรอยปลายเล็บผมไหม คราบสนิมที่รอยอยู่รอยปลายเล็บผมเนี่ย นะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับจะมีเสียงดังกอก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 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชามมันหลวมหมดแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ย บูชชามที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับเนี่ย เริ่มเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ ก็คลิกไอคลิกเก่านะครับใช้ชามเม็ดตัวเดียวกันนะครับ กิ๊บล็อกชามสไลด์ก็น่าจะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันหลวมไม่หลวมเนี่ย นะครับ ให้เราเอา สวมใส่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เวลาที่เราเดินเบามันจะดังก๊อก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 เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันห่างกันเยอะประมาณเนี่ย ห่างประมาณมิลเกือบสองมิลเลยนะครับ ประมาณสองมิลน่ะ นะครับ แล้วก็จะเอาเม็ดให้ดูนะครับ ซีลข้างข้อก็รั่วซึมแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เม็ดก็แตกแล้วครับ แตกแล้วหนึ่งเม็ดนะครับ พวก ที่มันยังไม่แตกนะครับมันก็เป็นเหลี่ยมหมดแล้วเห็นไหม นี่ครับ เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรหมดแล้วนะครับ ผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าให้เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผู้ที่เข้ามาหาความรู้ในในใน YouTube นะครับ ชุดข้างเนี่ยควรที่จะเปิดเช็คประมาณ สามหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ หรือ ปีต่อปีนะครับ ถ้าคันใช้งานหนักถึงหนักมากนะครับ ปีหนึ่งหรือว่าหกเดือนนะครับเปิดเช็คตลอดนะครับ เนี่ยเม็ดนี้ก็แตก เม็ดนี้ใช้คำว่าแตกเลยแต่ยังไม่ละเอียด อีกสองเม็ดเป็นเหลี่ยมหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะรอลูกค้ามาดูนะครับแล้วก็ จะแจ้งว่าซ่อมอะไรบ้างนะครับตอนเนี้ยผมจะยังไม่ซ่อมนะครับรอลูกค้าก่อนรื้อไว้ก่อนให้ลูกค้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา สายพานขาดปุ๊บเรารีบไปซื้อมาอุปกรณ์ที่มันเสียหายเนี่ย มาใส่ให้ลูกค้าหมดนะครับ มันจะเกิดปัญหานะครับตอนที่เราตอนที่เราคิดเงินออกมาแล้วลูกค้ายังไม่ได้มาดูรถนะครับหนึ่งเลยสิ่งที่ต้องเจอคือแพงนะครับทำไมไม่รอก่อนนะครับผมจะรอลูกค้าก่อนนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นองค์ความรู้นะครับซ่อนอยู่ข้างในเวลาผมพูดนะครับ ให้น้องๆนะครับ ประเมินอาการรถก่อนนะครับ แล้วก็รื้อออกมาให้ลูกค้าดูนะครับ ส่วนลูกค้าจะยินยอมให้เราไปซื้อหรือว่าลูกค้าไปซื้อเองเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ถ้ามีอะไรคอยบริการลูกค้าอยู่แล้วก็สบายใจหน่อยนะครับ ถ้าใครมีทุนเยอะนะครับ ส่วนถ้าคนทุนน้อยก็วิ่งเอาก็ได้ครับ เหมือนผมเนี่ยให้ลูกค้าไปซื้อก็ได้ คิดค่าล้างค่าดูแลนะครับ ค่าทำความสะอาดให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อของมาให้เนี่ยผมจะคิดอยู่ประมาณสองร้อยบาทนะครับ ส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะครับ คิดเท่าไหร่คุยกันเอา นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องวีรพลการช่างออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็คงต้องล่ำลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ